ข้าพเจ้าอยากเห็นชาวนาชาวไร่มีงานศิลปาชีพพิเศษเป็นงานเสริมเพื่อเพิ่มรายได้และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเพื่ออนุรักษ์ศิลปะโบราณอันงามวิจิตรของไทยไว้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย งานศิลปาชีพจะดีเด่นเพียงไรอยู่ที่ความขยันความประณีต ศิลปะในการออกแบบและฝีมือในการประดิษฐ์ของช่างโดยเฉพาะ
ภาพปัจจุบันของอาคารที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเขาเต่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้ คงยากที่ใครจะหวนนึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่นี่ เมื่อเกือบ50 ปีมาแล้ว สถานที่นี้เกี่ยวร้อยไว้ด้วยเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการทรงหาอาชีพเสริมรายได้ ให้แก่ราษฎรหมู่บ้านเขาเต่า ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงดูแลในเรื่องการจัดหากี่ทอผ้ามาตั้งไว้เพื่อให้ผู้หญิงได้หัดทอผ้า ในเวลาว่างจากการทำประมง เรื่องราวที่เกิดขึ้นณโรงทอผ้าเล็กๆที่หมู่บ้านเขาเต่า ยังเป็นความทรงจำไม่รู้ลืม ของนางอมรวรรณเอี่ยมสำอาง ปัจจุบันอายุ 62 ปี ประธานกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่า
คนที่นี่ทำงานประมงส่วนมากแล้วก็ ทำเกษตรส่วนน้อยนะคะ เรื่องทอผ้ายากมากเราเกิดมาไม่เคยเห็น แม้แต่เส้นฝ้ายที่เราทออยู่ เคยรับพระราชทานเหรียญคนขยันจากพระองค์ท่านนะกับพระองค์ท่านก็ดีใจด้วยนะคะ พระองค์พระนางเจ้านะคะ ความคิดของพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านคิดไกล ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้คิดนะตอนนั้นวันนี้ก็ไม่มีตรงนี้ค่ะไม่มีรายได้สู่ชุมชนเขาเต่า
ในขณะเดียวกันราวพุทธศักราช 2507 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดสรรที่ดินบริเวณหุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ให้ราษฎรเข้าไปทำมาหากิน และโครงการได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ทรงทราบความต้องการของฝ่ายแม่บ้าน อยากได้อาชีพเสริมทำในยามว่าง จึงโปรดให้หน่วยราชการเข้าไปช่วยฝึกอบรมการประดิษฐ์เครื่องจักสานต่างๆจากป่านสอนนารายณ์ ซึ่งเป็นไม้ที่ขึ้นอยู่มากมายในเขตอำเภอชะอำและหัวหิน
ก็จำได้ค่ะวันนั้นก็เย็นแล้วอะค่ะท่านเสด็จมาถึงท่านก็อยากทอดพระเนตร กระเป๋าป่านสอนนารายณ์ท่านก็จะหยิบขึ้นมาดูนะคะดูแต่ละใบนะแล้วสีสันของเราเนี่ยสุดยอดนะคะช่วงนั้นเพราะว่าเราให้สีกันไม่เป็น โดยมากจะเป็นพื้นขาวตัดแดงตัดเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็รับสั่งว่าสีสดไปอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็จะไปนั่งรอบๆที่ท่านประทับอยู่อะค่ะทุกคนก็จะได้ยินหมดว่าท่านรับสั่งว่าอะไร รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ภูมิใจค่ะเพราะว่า ชาวหุบกระพงนี่โชคดีค่ะที่ท่านมา นั่งกับพื้นแล้วก็ให้อาชีพเรา ก็สอนน้องสอนพี่สอนบุตรหลานของเราให้รักอาชีพนี้ค่ะเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพพระราชทานค่ะ
การสร้างอาชีพเสริมด้วยงานหัตถกรรม ทั้งการทอผ้าที่เขาเต่าหัวหิน และการประดิษฐ์เครื่องจักสานจากป่านสอนนารายณ์ที่หุบกระพงจังหวัดเพชรบุรี นับเป็นปฐมบทแห่งการทรงงานด้านศิลปาชีพ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเรียนรู้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเก็บเกี่ยวพระประสบการณ์จากปัญหาความแตกต่างของพื้นที่และผู้คน แสงอรุณแรกแห่งศิลปาชีพ ค่อยๆทอทอดพ้นขอบฟ้า เส้นทางการทรงงานของพระองค์ อย่างทอดยาวไปอีกไกลนัก